HUAWEI P สี่สิบ Series สมาร์ทโฟนตัวแรงสุดๆ ใครที่กำลังสนใจอยากซื้อหาเป็นเจ้าของ แต่ยังลังเลว่าจะซื้อดีหรือไม่ซื้อดี วันนี้ร้อยล้านวิวคลิปนี้จะมาไขข้อสงสัยให้เพื่อนๆกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมนายแม็กซี่ไอทีกูรูครับ กับรายการร้อยล้านวิว รายการที่เราจะรีวิวสินค้าจากร้าน BaNANA ทุกชิ้นนะครับ หายหน้าหายตากันไปนานครับ แต่ก็ยังอยู่ครับไม่ได้ไปไหน แล้ววันนี้เนี่ยผมอยู่กับสมาร์ทโฟนตัวแรงเรือธงที่แรงที่สุดในปี สองพันยี่สิบ อย่าง HUAWEI P สี่สิบ Series ตรงนี้นี่เอง ผมเชื่อครับว่าหลายคนกำลังลังเลอยู่ครับว่าตกลงจะซื้อดีหรือไม่ซื้อดีครับเจ้า พี สี่สิบ Series เนี่ยอาจจะไม่มั่นใจเรื่อง Google นะครับที่อาจจะใช้งานไม่ได้ในตอนนี้ หรือว่าด้วยราคาที่อาจจะสูงไปนิดนึงไหมกับสถานการณ์บ้านเมืองในตอนนี้ แต่ว่าวันนี้ครับร้อยล้านวิวคลิปนี้ผมจะมาไขข้อสงสัยให้เพื่อนๆเลยครับว่าเพราะเหตุใดเพื่อนๆถึงควรจะต้องซื้อเจ้า พี สี่สิบ Series ตัวนี้ไปเป็นเจ้าของมาเริ่มกันที่ข้อแรกครับข้อแรกนั่นก็คือสเปคนั้นถือว่าโหดสุดๆเลยครับเมื่อเทียบกับราคาด้วย HUAWEI P สี่สิบ Series เนี่ยที่กำลังจะวางขายกันในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับได้เปิดราคาออกมาแล้วนั่นก็คือในรุ่น พี สี่สิบ ธรรมดานั้นราคาอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วน พี สี่สิบ Pro ราคาอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสองรุ่นนี้ต่างกันหมื่นหนึ่งแต่จะบอกว่าสเปคที่ให้มานะครับทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยถือว่าสุดยอดสมราคาจริงๆครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าทั้งสองรุ่นนี้จะมีอะไรที่เหมือนกันและแตกต่างกันตรงไหนไปดูกันเลยครับเรามาเริ่มจากหน้าจอกันก่อนครับอย่างที่เห็นว่าทั้งสองรุ่นนี้นะครับตัว พี สี่สิบ จะอยู่ทางด้านนี้นะครับแล้วก็ พี สี่สิบ Pro จะอยู่ทางด้านนี้ หน้าจอของตัว พี สี่สิบ เนี่ยจะเป็นหน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้วครับส่วนตัว พี สี่สิบ Pro ด้านนี้จะเป็นหน้าจอแบบ Flex โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดห้าแปด นิ้วครับโดยที่ความดีงามของรุ่น พี สี่สิบ Pro นี้จะอยู่ที่อัตรา refresh rate ครับที่ให้มาสูงถึง เก้าสิบ เฮิรตซ์ทีเดียวอย่างที่บอกเลยว่าคอเกมเมอร์ได้ยินตัวเลขนี้แล้วเนี่ยแหมตื่นเต้นกันเป็นแถบครับว่าเกมเนี่ยจะลื่นขนาดไหนบอกเลยว่าลื่นจริงๆครับแล้วก็ทั้งสองตัวนี้นะครับสามารถที่จะใช้การสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอได้เลยทั้งสองรุ่นมาต่อกันที่กล้องหน้าครับเรามาดูสเปคกล้องหน้าของสองรุ่นกันคร่าวๆดีกว่าครับ พี สี่สิบ นะครับ พี สี่สิบ Pro จะมีกล้องหน้าอยู่สองเลนส์ด้วยกันทั้งสองรุ่นนะครับนอกจากเลนส์หลักแล้วก็จะมีเลนส์ Depth Camera นะครับสำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปแบบหน้าชัดหลังเบลอนะครับตัว Depth Camera ตัวนี้จะช่วยได้โดยความละเอียดของกล้องหน้าตัวหลักเนี่ยทั้งสองรุ่นนี้จะมีความละเอียดที่เท่ากันอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลครับและที่สำคัญกล้องหน้าของทั้งสองรุ่นนี้สามารถถ่ายวิดีโอแบบ โฟร์ เค ได้ด้วยกล้องหน้าไปแล้วครับมาต่อกันที่กล้องหลังครับผมต้องบอกเลยว่ากล้องนี้ทีเด็ดเลยนะครับเริ่มกันที่ตัว พี สี่สิบ ครับจะเห็นได้ว่ามีเลนส์มาให้เราสามเลนส์ด้วยกันส่วนตัว พี สี่สิบ Pro มีมาให้สี่เลนส์ด้วยกันนะครับโดยความแตกต่างของสองตัวเนี่ยนะฮะอย่างแรกก็คือเลนส์ที่เป็น ultra wide ของตัว พี สี่สิบ Pro เนี่ยจะมีความละเอียดที่มากกว่าตัว พี สี่สิบ ครับแล้วก็เลนส์ที่เพิ่มขึ้นมาตัวหนึ่งของเจ้าตัว พี สี่สิบ Pro เนี่ยก็คือเลนส์ ทรี ดี Depth Sensing Camera ครับเอาไว้ถ่ายภาพ bokeh ได้แบบมืออาชีพมาดูระบบการซูมกันบ้างครับเริ่มจากตัว พี สี่สิบ นี้สามารถซูมได้สูงสุดถึง สามสิบ เท่าครับถัดมาที่ พี สี่สิบ Pro ครับตัวนี้สามารถซูมได้มากสุดถึง ห้าสิบ เท่าเลยทีเดียวครับใครที่อยากจะเอาไปส่องสาวข้างห้องที่เราหมายตานะครับเลือกไปใช้งานกันได้เลยตามระยะตามระยะนะครับโดยฟังก์ชันการถ่ายวิดีโอเนี่ยผมก็บอกว่าสุดยอดเหมือนกันนะครับมีระบบกันสั่นให้ทั้งสองรุ่นนะครับแล้วก็สามารถที่จะถ่ายวิดีโอในความชัดระดับ โฟร์ เค ห หกสิบ frame rate ได้ทั้งคู่เช่นเดียวกันครับ มาดูกันที่สเปคภายในกันบ้างครับ เริ่มที่ชิปประมวลผลกันเลยดีกว่าครับ ตัวนี้ต้องว้าวกันเลยครับ เพราะว่าเจ้าตัว พี สี่สิบ และ พี สี่สิบ Pro ตัวนี้ให้ชิปประมวลผลตัวแรงมา ตัวเดียวกันนั่นก็คือ Kirin เก้าเก้าศูนย์ ห้าจี Octa Core ครับ อย่างที่เห็นเลยว่า support รองรับ ห้าจี เรียบร้อยแล้วครับ ซื้อไปใช้กันได้สบายยาวๆเลยครับผมสำหรับคอเกมเนี่ยส่วนนี้หายห่วงได้เลยครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะ run เกมกราฟิกสูงๆได้แบบสบายๆเลยครับ ทีมงานเราเอาไปเล่นเกมกันมาไม่รู้กี่เกมแล้วครับ ยังไม่ร้อนไม่กระตุกใดๆครับ เพราะว่าใช้ จี พี ยู ตัวนี้ใช้เป็น Mali จี เจ็ดสิบหก นั่นเองนะครับ ไม่ว่ากราฟิกจะสูงขนาดไหนเนี่ยก็เอาอยู่ครับ เรามาดูที่เรื่องของหน่วยความจำนะครับ เจ้า สอง ตัวนี้นะครับ ทั้ง พี สี่สิบ ธรรมดาและ พี สี่สิบ Pro ให้แรมมาเท่ากันที่แปดกิกะไบต์ครับ ถือว่าเพียงพอต่อความต้องการในขณะนี้แน่นอนครับ โดยสิ่งที่แตกต่างกันเนี่ยก็คือหน่วยความจำภายในครับ โดยตัว พี สี่สิบ เนี่ยให้หน่วยความจำภายในมา หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์ครับ ส่วนตัว พี สี่สิบ Pro จะให้หน่วยความจำมามากถึง สองร้อยห้าสิบหกกิกะไบต์เลยทีเดียวครับ แต่ยังไงก็ตามทั้ง สอง รุ่นนี้สามารถที่จะใส่ เอส ดี card ได้เพิ่มเติมครับ ต่อไปครับมาดูเรื่องความจุแบตเตอรี่กันครับ อย่างที่บอกว่าสเปคมันเทพทุกอย่างครับ จะมาตกม้าตายกับแบตเตอรี่ใช้แป๊บเดียวหมดเนี่ยก็คงไม่ใช่ครับ เริ่มกันเลยที่เจ้าตัว พี สี่สิบ ครับ ตัวนี้ให้ความจุแบตมาถึง สามพันแปดร้อย มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จเร็ว ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ครับผม ถัดมาที่ตัว พี สี่สิบ Pro ครับ ตัวนี้ให้แบตมาจุใจถึง สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์แถมรองรับการชาร์จเร็วที่ สี่สิบ วัตต์ด้วย พิเศษตัวนี้นะครับสามารถที่จะรองรับการชาร์จไร้สายแบบ Wireless Charge ได้ด้วยครับสำหรับตัว พี สี่สิบ Pro มาต่อที่การเชื่อมต่อครับ อย่างที่บอกว่าทั้ง สอง รุ่นนี้นั้นรองรับ ห้าจี เป็นที่เรียบร้อยครับ ถ้าเราเป็นเจ้าของไว้แล้วเนี่ยวันไหนที่ ห้าจี มาเนี่ยสามารถจะใช้งานได้ทันทีครับ โดยการเชื่อมต่ออย่างอื่นเนี่ยอย่างเช่น Wi-Fi เนี่ยตัวนี้ก็เป็นมาตรฐานใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับนั่นก็คือใช้เป็น Wi-Fi หกจุดหนึ่ง ที่จะมีความรวดเร็วมากกว่า Wi-Fi ปกติ โดยสำหรับใครที่ใช้หลาย ๆ เบอร์เนี่ยตัวนี้ก็รองรับ eSIM ได้เหมือนกันนะครับเรียกได้ว่าครบครันนะครับสำหรับการเชื่อมต่อ มาถึงข้อสุดท้ายครับ เรามาดูกันที่มาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นหน่อยดีกว่าครับ ก็คือเริ่มที่ตัว พี สี่สิบ เนี่ยจะกันน้ำกันฝุ่นอยู่ในมาตรฐาน ไอ พี ห้าสิบสาม นะครับนั่นก็คือว่ากันน้ำกันฝุ่นได้เล็กน้อย กันละอองน้ำอะไรต่างๆ ฝนตกเปียกนิดๆหน่อยๆ ยังพอใช้งานได้ครับ ส่วนตัว พี สี่สิบ Pro เนี่ยใช้การกันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน ไอ พี หกสิบแปด ครับ ซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นที่สุดแล้วครับของมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นของสมาร์ทโฟนครับ สามารถที่จะกันน้ำลึก หนึ่งจุดห้า เมตรได้นาน สามสิบ นาทีเลยทีเดียวครับ แต่ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเอาไปทดสอบแล้วครับผม ก็นั่นแหละครับ นั่นคือสเปคคร่าวๆของ พี สี่สิบ Series ที่เราหยิบความเจ๋งต่างๆ นั้นมาแชร์ให้กันฟังนะครับ ก็เป็นเบื้องต้นเท่านั้นนะครับสำหรับรายละเอียดแบบเจาะลึกเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่รายการ BaNANA Top Trend ครับ ซึ่งเราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ทางด้านนี้แล้ว สามารถที่จะคลิกกดเข้าไปดูได้เลย ข้อต่อไปครับ HMS หรือ HUAWEI Mobile Service เนี่ยตอนนี้เทียบเท่า Google Service เรียบร้อยแล้ว อย่างที่ทราบกันนะครับสำหรับสมาร์ทโฟน Huawei รุ่นใหม่ๆเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะรู้แล้วว่าเขาจะใช้งาน Google Service ต่างๆ ไม่ได้นะครับ ดังนั้นเราไม่สามารถที่จะไปโหลดแอปใน Google Play Store อะไรได้นะครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับ Huawei เขาเลยทำ service ของเขาขึ้นมาเองครับ นั่นก็คือ HUAWEI Mobile Service นั่นเอง หรือที่เราเรียกกันชื่อย่อว่า HMS นะครับ ซึ่งการโหลดแอปต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีแอป Gallery ให้เราโหลดแอปมากมายก่ายกองครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับมันจะมีคำถามว่าสรุปแอปมันน้อยไปไหมล่ะหรือว่ามันจะมีความปลอดภัยไหมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามันปลอดภัยหรือเปล่าในตอนนี้นะครับ HMS นั้นมีแอปพลิเคชันให้โหลดเยอะแยะมากมายครับ แต่ถ้าพูดถึงความปลอดภัยเนี่ยหลายๆคนก็คิดถึงแอปธนาคารครับที่เราใช้งานกันทุกวันเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ HMS ในแอป Gallery เนี่ยนะครับมีแอปธนาคารของทุกแบงค์ให้ใช้งานเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งเราได้ทดลองใช้งานกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามารถใช้งานได้ไม่มีบั๊กมากวนใจ มีความปลอดภัยสูงมากครับ นอกจากจะโอนเงินให้กิ๊กอย่างสบายใจแล้วเนี่ยเรามาดูแอปอื่นๆที่ไม่ใช่แอปธนาคารกันบ้างดีกว่าครับ เรามาดูกันที่เกมครับ ต้องบอกเลยว่าเกมที่เราเข้าไปดูมาเนี่ยถือว่ามีเกมให้โหลดหลากหลายมากมายมากครับ เล่นกันไม่มีเบื่อแน่นอน ส่วนโปรแกรมแชทงานที่เราใช้งานกันเป็นประจำอย่าง ไลน์ เนี่ยตอนนี้ก็ออกเป็น ไลน์ Lite ออกมาเรียบร้อยแล้วครับ ส่วน ไลน์ ตัวเต็มใครที่รออยู่เนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่นานเกินรอก็จะมีมาให้ใช้งานกันบน HMS แน่นอนครับโดย HMS เนี่ยก็ไม่ได้มีแค่แอป Gallery นะครับ มันยังมี service อะไรต่างๆที่ Google มีเนี่ย HMS ก็มีเหมือนกันครับ ยกตัวอย่างเช่น Huawei Browser ที่เป็นเบราว์เซอร์ที่เน้นความปลอดภัยนะครับ Huawei Mobile Cloud ที่เอาไว้เก็บไฟล์สำคัญสำคัญต่างๆ ไว้บนคลาวด์นะครับ Huawei Music ที่ต้องบอกว่ามีเพลงให้ฟังกว่า สิบ ล้านเพลงด้วยกันนะครับ ฟังกันไม่หวาดไหว หรือว่าจะเป็น Huawei Assistant ครับ ผู้ช่วยอัจฉริยะที่จะช่วยเมื่อคุณมีปัญหาในด้านการใช้งานต่างๆครับ รวมถึงที่สำคัญเนี่ยอย่างสุดท้ายเนี่ย map นำทางก็มีเหมือนกันครับ มาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วครับ นั่นก็คือ Pre-order ตอนนี้กับ BaNANA รับของแถมเพียบ อย่างที่รู้กันนะครับว่าตอนนี้ HUAWEI P สี่สิบ Series เนี่ยหลาย ๆ ที่เนี่ยก็ได้เปิดให้ทำการจองทำการ Pre-order กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ต้องบอกนะครับว่าไม่ว่าคุณจะไปจองที่ไหนเนี่ยไม่ได้ของแถมแบบเพียบๆเจ๋ง ๆ เหมือนกับที่ BaNANA ของเราแน่นอนครับ และอย่าตกใจครับว่าของแถมที่คุณได้เนี่ยมันดีงามขนาดไหนครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจอง HUAWEI P สี่สิบ Series กับทาง BaNANA คุณจะได้อะไรบ้าง เรามาดูของแถมที่คุณจะได้จากทาง BaNANA กันเลยครับ อย่างแรกคือ FreeBuds สาม ต่อด้วย Bluetooth Speaker ประกันจอแตกไปอีก หนึ่ง ปี Power Bank ความจุ หนึ่งพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์ไปอีก หนึ่ง ตัว รวมถึงเครื่องดูดฝุ่นอัจฉริยะ robot ไปอีก หนึ่ง อัน และพิเศษครับสำหรับใครที่ Pre-order รุ่น P สี่สิบ Pro คุณจะได้ Wireless Car Charger ไปอีก หนึ่ง ตัว โอ้โห เรียกได้ว่าของแถมเราเนี่ยถ้าวัดเป็นมูลค่าเนี่ย สองหมื่นหกร้อยหกสิบ บาทด้วยกันนะครับ คุ้มจริงๆฮะเอาละครับมาถึงท้ายคลิปผมก็หวังว่าสิ่งที่ผมพูดมาตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยจะทำให้หลายๆคนที่ยังลังเลอยู่ว่าจะซื้อเจ้า P สี่สิบ Series ตัวนี้ซื้อดีหรือไม่ซื้อดีเนี่ยทำให้คุณหายสงสัยแล้วก็อยากได้เจ้าตัว P สี่สิบ Series ตัวนี้ไปเป็นเจ้าของกันทุกคนเลยนะครับเรามาย้ำราคากันอีกทีดีกว่าครับสำหรับตัว P สี่สิบ ตัวธรรมดาตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับขยับมาที่ตัว P สี่สิบ Pro ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับซึ่งต้องบอกเลยว่าใครที่กำลังสนใจอยากจะได้เป็นเจ้าของนะอยากจะจองตอนนี้นะต้องรีบแล้วครับถ้าวัดจากเวลาที่คลิปนี้ออกเนี่ยคุณเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วเพราะว่าเราเปิดให้จองกันถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้เท่านั้นนะครับผมได้ทำการทิ้งลิงก์ที่จะจอง P สี่สิบ Series ตัวนี้เอาไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับใครที่อยากได้ของแถมดีๆของแถมโดนๆที่มากกว่าที่อื่นเนี่ยของแถมกันแบบแน่นๆเนี่ยรีบคลิกเข้าไปจองได้เลยครับ ก่อนจะจากกันนะครับก็อยากฝากช่องทางการติดต่อของทาง BaNANA ของเราเอาไว้สักหน่อยครับ YouTube BaNANA Channel รวมถึงเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ็น เอ็น ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ของเราด้วยนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยกด Favorite กันไว้เลยครับเว็บนี้ของมีลดเยอะแยะมากมายลดกันทั้งเว็บเลยครับผมสำหรับร้อยล้านวิวคลิปนี้ก็คงต้องขอลากันไปแล้วนะครับติดตามคลิปดีๆจากทาง BaNANA ของเราได้ที่ BaNANA Channel แห่งนี้นะครับวันนี้ผมแม็กซี่ทีกูรูลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ